สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ทางช่อง Channel YouTube นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งค่ะจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะ สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้นะคะ เป็น Ford นะคะ Everest นะคะ เป็นตัวไทเทเนียมพัทค่ะ Bi-Turbo ขับสี่นะคะ เครื่องยนต์ค่ะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ราคาค่ะตัวนี้ด้านในนะคะ เป็นเบาะคอนยักนะคะ สีคอนยักเอ่อราคาก็คือจากเดิมค่ะ ถ้าเบาะนะคะ เป็นสีดำราคาจะอยู่ที่หนึ่งล้านค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้เป็นสีคอนยักนะคะ ก็ราคาจะบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ จะเป็นหนึ่งล้านค่ะ แปดแสนเก้าพัน บาท เดี๋ยวพามาชมกันนะคะ ว่าสุดหล่อคันนี้แต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่บนฝากระโปรงเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า เอเวอเรสต์นะคะ มาในสีดำเงาค่ะ ถัดลงมานะคะเป็นกระจังหน้าค่ะทรงแรปเตอร์นะคะ ก็จะมาพร้อมอักษร Ford นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ ที่เป็นสีขาว ถัดมาค่ะเป็นครอบนะคะ ไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมาในสีดำด้าเออดำเงานะคะพี่ๆกันชนก็เช่นกันค่ะตัวนี้นะคะทำมาในสีดำเงานะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ยังใช้งานได้ปกติทุกจุดนะคะ ถัดมาที่ด้านข้างค่ะ เป็นซุ้มล้อขนาด สี่ นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะตัวรถของพี่ๆเลยนะคะ แต่ติดยิปล็อกอย่างแน่นหนาเลย ในส่วนของล้อค่ะ ตัวนี้เป็นล้อเดิมนะคะ ขนาด สิบ เอ่อ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้ทำสีนะคะ ทำสีให้เป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนลายแม็กหรือเปลี่ยนยางนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบแก้มนะคะ ครอบกระจกมองข้างและมือจับค่ะ เดิมๆแล้วนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้เก่งทำสีนะคะ เป็นสีดำเงาให้นะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถและโดดเด่นมากๆเลย รวมถึงเบ้ารองค่ะ มือเปิดนะคะ ก็มาในสีดำเงาเช่นกันค่ะ กันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นนะคะ ฟิล์มสามารถเลือกความเข้มได้นะคะ ว่าต้องการเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ และด้านบนค่ะ ตัวนี้เก่งทำการนะคะ แรปหลังคานะคะ เป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ชายบันไดค่ะ ตัวนี้เลยก็ทำสีเช่นกันนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ เพื่อให้ตัดกับชุดแต่งนะคะ เข้ากันมากๆ ในส่วนของฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงาค่ะ ครีบฉลามนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ถัดลงมาที่ด้านท้ายรถนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้ก็จะเป็นในส่วนของตัวครอบไฟท้ายค่ะ ที่มาในสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งจุดอื่นๆนะคะ พร้อมกับคาดท้ายค่ะคำว่าเอเวอเรสต์แบบมีไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะมีต่อกับไฟเบรกนะคะ แล้วก็ตัวไฟถอยนะคะ แสงนะคะของสีเดี๋ยวเก่งจะแนบรูปไว้ให้นะคะ เมื่อเหยียบเบรกแสงจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ถ้าเกิดถอยแสงจะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายนะคะเป็นแบบเต็มดวงด้วยนะคะพี่ๆ นี่เลยสวยมากๆ รวมถึงไฟทับทิมนะคะ ตรงกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ สวยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กันชนท้ายก็ทำเป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ รวมถึงมือเปิดด้วยนะคะ มือเปิดฝาท้ายค่ะ ก็เป็นสีดำเงาเช่นกัน สังเกตนะคะว่าอันนี้ลูกค้าจะ request เลยนะคะ ต้องการความสปอร์ตนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ทุกจุดที่ตัดกับสีรถนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสีดำเงานะคะ พี่ๆ เดี๋ยวเก่งพาไปดูนะคะ ภายใน มันพิเศษยังไงนะคะ อ่า ภายในนะคะ นี่เลย เหตุผลที่เพิ่มมา หนึ่งหมื่น นี่นะคะ ภายในเป็นหนังนะคะ สีคอนยักนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นหนังอย่างดีเลยนะคะ ป้องกันในส่วนของเรื่องฝุ่นอย่างนี้ก็ตัดกังวลไปได้เลยนะคะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ คงทนนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็น เอ่อหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบซิงค์สามนะคะ เมนูภาษาไทย แล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถโทร หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็มีระบบนะคะนำทางให้ด้วยนะคะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะคะ พี่ๆค่ะ มีถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง เจ็ด ลูกด้วยกันนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกโดยการเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ในส่วนของนี้สามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางกันเลยทีเดียวนะคะ และที่เก่งเพิ่มเติมให้นะคะ สีอาจจะไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวเก่งขออนุญาตแนบภาพไว้ให้นะคะ พี่ๆเบาะเออขอโทษค่ะผ้ายาง ห้าดี ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวเบาะที่เป็นสีคอนยัก พิเศษจริงๆเลยนะคะ ไม่ใช่สวยแต่ภายนอกนะคะ ภายในก็คือจัดเต็มเหมือนกันเลยนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ทุกจุดเลยนะคะ การแต่งนะคะของแต่ละท่านก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ ตรงนี้สนใจนะคะเอ่อสามารถนะคะทักทายสอบถามเข้ามานะคะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ เด็กหญิงจะแนบไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดแสงนะคะ อาจจะทำให้พี่ๆดูในคลิปแล้วไม่ชัดยังไงเก่งขออนุญาตนะคะ แนบรูปไว้ให้พี่ๆด้านบนนะคะ แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอนำสุดหล่อคันนี้ไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะคะ ฝากช่องไว้ด้วยค่ะ กับช่อง Channel YouTube นะคะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ค่ะ แล้วก็ทางเพจค่ะ โปรโมชั่น Ford นะคะ ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการชมคลิปต่างๆของเก่งนะคะ Ford Ranger Ford Everest นะคะ สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ แคมเปญต่างๆนะคะ ยินดีดูแลพี่ๆทุกๆท่านเลย ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ตามสโลแกนเก่งเลยค่ะ ลูกค้าพร้อมจดเก่งพร้อมจัดให้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ